จันทร์ในยามกลางวันอาจจะมองไม่เห็นอาจจะดูไม่เด่นเท่าไร ดวงจันทร์ในยามกลางวันเนี่ยก็มีในบทเพลงต่างๆว่าแต่การดูดวงจันทร์ในตอนกลางวันเนี่ยทำยังไงวันนี้คลิปนี้มีคำตอบครับ จากการที่ได้ฟังเพลงดวงจันทร์กลางวันก็อาจจะมีใครหลายๆคนสงสัยว่าเราจะเห็นได้ตอนไหนบ้างสรุปสั้นๆเลยนะครับถ้าเป็นดวงจันทร์ข้างขึ้นจะสามารถสังเกตได้ในช่วงบ่ายและเป็นทางทิศตะวันออกเป็นหลักแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นดวงจันทร์ข้างแรมจะสามารถสังเกตได้ในช่วงเช้ามืดทางทิศตะวันตกครับซึ่งตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะเฟสของดวงจันทร์ว่าแหว่งมากแหว่งน้อยครึ่งดวงอะไรก็ตามอันนี้เป็นหลักการจำคร่าวๆนะครับสำหรับดวงจันทร์ ที่สว่างประมาณเกินครึ่งดวงแต่ถ้าเป็นดวงจันทร์เสี้ยวจะสังเกตเห็นได้ ทางทิศเดียวกับดวงอาทิตย์เช่นตอนบ่ายก็ทิศตะวันตกตอนเช้าก็ทิศตะวันออกเป็นต้นนะครับแต่ส่วนถ้าเป็นดวงจันทร์ที่เป็นประมาณครึ่งดวงก็จะสามารถสังเกตเห็นได้ อย่างเช่นดวงจันทร์ข้างขึ้นดวงจันทร์ขึ้น8ค่ำครึ่งดวงจะขึ้นทางทิศตะวันออกช่วงประมาณเที่ยง สูงสุดทางท้องฟ้าประมาณสักช่วงเย็นๆแล้วก็ตกช่วงเที่ยงคืนแต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นช่วงดวงจันทร์ข้างแรมประมาณ8ค่ำครึ่งดวงจะขึ้นประมาณเที่ยงคืนสูงสุดในท้องฟ้าในช่วงเวลาประมาณช่วงเช้ามืดแล้วก็จะตกในช่วงประมาณสายๆถึงเที่ยงครับ ปกติดวงอาทิตย์ก็จะอยู่ทางทิศตะวันออกทีนี้ถ้าเรามองไปทางด้านทิศตะวันตกก็จะเจอดวงจันทร์ข้างแรมอ่อนๆนะครับอยู่ทางทิศตะวันตกอันนี้ก็จะสามารถสังเกตเห็นได้เช่นเดียวกันดวงจันทร์จะขึ้นก่อนในช่วงกลางคืน และจะตกในช่วงสายๆประมาณราวๆแรม4ค่ำ5 6 7อันนี้ก็จะเห็นเป็นดวงจันทร์ราวๆครึ่งดวงแต่ว่าพอดวงจันทร์เป็นเสี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับดวงอาทิตย์เช่นประมาณแรม10ค่ำอันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังในการดูเพราะว่า อาจจะมีแสงอาทิตย์ที่เป็นอันตรายในการดูได้นะครับ อันนี้ก็คือการดูดวงจันทร์จะสังเกตได้ในช่วงเวลาประมาณ6โมงเช้าจนถึงเวลาประมาณเที่ยงนะครับเป็นช่วงเวลาในการดูดวงจันทร์กลางวันของข้างแรม ขยับมาที่ดวงจันทร์ในยามกลางวันช่วงบ่ายๆเย็นๆให้ดูปฏิทินในช่วงดวงจันทร์ข้างขึ้นดวงจันทร์จะประมาณขึ้น 3-4 ค่ำเป็นต้นไปแต่ถ้าเกิดดวงจันทร์ครึ่งดวงก็8ค่ำแล้วก็ถ้าเกิดประมาณ10กว่าค่ำก็คือจะเป็นดวงจันทร์ เกือบเต็มดวงดวงจันทร์เสี้ยวจะเห็นทางทิศราวๆตะวันตกเหนือดวงอาทิตย์ไปหน่อยหนึ่งดวงจันทร์ครึ่งดวงก็จะขึ้นตอนประมาณช่วงเที่ยงแล้วก็บ่ายๆเย็นๆดวงจันทร์ก็จะเห็นทางทิศตะวันออก ทีนี้จะเอียงไปทางเหนือทางใต้ขึ้นอยู่กับลักษณะ ของแต่ละฤดูกาลนะครับดวงจันทร์จริงๆก็สามารถสังเกตช่วงบ่ายเย็นๆเนี่ยคนก็จะเห็นได้บ่อยเพราะว่าเป็นช่วงที่ อาจจะเพิ่งเลิกงานแล้วก็ มีเวลาได้สังเกตท้องฟ้าและดวงดาวนะครับ ก็แรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้ก็คือมาจากการฟังเพลงดวงจันทร์กลางวันนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้เราเล่าเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์อะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา พิมพ์คอมเมนต์มาที่channel ของเราได้นะครับ และเราจะหยิบมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ